สวัสดี วันที่ สามสิบ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กาดกองต้า หลังจากเมื่อวานครับ ประกาศการเข้าฤดูหนาวอย่างเป็นทางการก็คือ ยี่สิบเก้า ตุลานะครับ ว่าลำปางเนี่ยครับได้เข้าฤดูหนาวแล้ว คนก็เข้ามาเที่ยวกันเยอะขึ้น อาจจะชอบบรรยากาศหนาวๆแบบนี้เนาะ ถามว่าวันนี้หนาวไหม ไม่หนาวนะครับ แต่มันก็จะเย็นๆ ก็ยินดีต้อนรับครับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็แวะมาเที่ยวที่ลำปาง ถนนคนเดินกาดกองต้ายินดีต้อนรับ ถนนคนเดินกาดกองต้าจะมีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึง ประมาณสี่ทุ่มครับ ที่นี่ยังไม่เปิดวันหยุดนักขัตฤกษ์อื่นๆนะครับ แต่ว่าเราสามารถไปเที่ยวที่อื่นได้นะครับ วันศุกร์จะมีถนนสายวัฒนธรรม ตอนเช้าเราสามารถไปเที่ยวกาดนั่งก้อมได้ ใครไม่รู้จักกาดนั่งก้อม เดี๋ยวแอดมินจะจะแชร์ลิงก์ให้นะครับ วันนี้เป็นวันที่สอง อ่า เป็นวันที่วันอาทิตย์นะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่สองที่คนค่อนข้างจะเข้ามาในลำปางเยอะ แล้วก็มาเดินกาดกองต้าเราแวะร้านนี้หน่อยครับ ชอบแวะร้านนี้ครับ โอ้โห ร้านนี้ครับ ไหว้ก่อนเลยครับ เขาเรียกว่าข้าวปลุกงาครับ ข้าวอะไรก็ไม่รู้ครับ คนชอบกิน ดูหน้าตาคนขายครับ นี่ครับคือข้าวปลุกงา ไอ้ที่หมุนๆนี่คือของปลอมใช่ไหม
ของจริงครับของจริง
กินได้ไหม
ได้ครับ ยอก
แต่อร่อยไหม เข้าทางเขาแล้ว ชวนตื่นเช้าไม่ตื่นนะครับ ร้านเนี้ย เราไปกันดีกว่า วัยรุ่นสร้างตัวครับ ก็จะมาขายของกัน หาอะไรมาขายครับ สรรหากัน แถวนี้จะเป็นบริเวณที่เขาเรียกว่ากองคราฟครับ กองนี่หมายถึงถนน หมายถึงช่องทาง ประมาณนี้นะครับ กาดกองต้าก็คือ ต้านี่คือ ริมน้ำวัง เขาจะเรียกว่าท่า ภาษาเหนือก็จะเป็นต้าน้ำ กองก็คือถนนที่อยู่ริมท่าน้ำประมาณนี้ครับ ดูบรรยากาศค่อนข้างคึกคักครับ แอดมินไม่ได้แวะนะครับ เดินดูบรรยากาศ ทั่วไปเอาเนาะ นักร้องประจำซอย พอผ่านช่วงฤดูฝนมา ก็กลับมาคึกคักอย่างเห็นได้ชัดครับก่อนหน้านี้ฤดูฝนโอ้โหแม่ค้าลำบากกัน วันที่จะขายของก็ไม่ได้ขาย มาถึงนี่แทนที่จะได้กางเต็นท์ เอาของมาวาง มาลุ้นรอดูว่าฝนจะตกไหม พอตกก็เศร้ากลับบ้าน มันทำให้บรรยากาศของการท่องเที่ยว ห่างหายไป แต่ช่วงเวลานั้นครับหมดไปแล้ว ต่อไปก็คงจะคึกคักแล้วครับ อาทิตย์หน้าครับ ที่ลำปางหรือทุกที่นะครับในประเทศไทยก็จะเริ่มมีเทศกาล ลอยกระทง ในพื้นที่ลำปางก็มีหลายจุดครับที่จัดงาน น่าไปเที่ยวทั้งนั้น หลายท่านไม่ได้มานะครับดูบรรยากาศร้าน อะไรก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะ นี่เป็นอีกร้านหนึ่งร้านน้ำชาเจ้าสัว เนี่ยครับ เมื่อวานคนเยอะกว่านี้นะครับ เราจะเดินไปสักครึ่งทางก็พอ อันนี้นักร้อง ตามกันมาเป็นสายนะครับ เหมือนเตรียมกันมาว่าใครเดินมาก่อนตามมาทีหลัง ขนมสุขสวัสดิ์ ขายดีครับเจ้านี้ นี่เหรอที่เขาพูดถึงแมงกะพรุน ยังไม่เคยทาน สิบบาท คนเราก็สรรหาเนาะ กับไข่ปาล์มครับห้าบาท ยำ พอดีทานข้าวมาแล้วครับสบาย พอมาถึงลำปางวันศุกร์ก็จะมีถนนสายวัฒนธรรม ก็จะบรรยากาศแบบนี้ครับ บริเวณรอบๆด้านข้างบ้านเรือนจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง พอเสาร์อาทิตย์ก็มาเดินที่นี่ครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยัง จันทร์ถึงพฤหัสครับ ยังไม่มีถนนคนเดินแบบนี้ครับ ก็จะมีแค่นี้ ส่วนเช้าวันเสาร์อาทิตย์ครับ ตอนนี้ที่คนไปกันก็คือ กาดนั่งก้อมครับ อันนี้คนเยอะครับ มันอยู่ในสวนสาธารณะหนองกระทิง ก็จะมี ร้านกาแฟจากบนดอยเลยนะครับ ป่าเมี่ยงเมืองปาน ลงมา เกษตรกรมาเองครับ แล้วก็มีกาแฟ กาแฟนอก บางเจ้านะครับ ที่ขายอยู่ มานั่งกินกาแฟกันในสวนสาธารณะ มีร้านอาหาร มีผ้า มีผัก ผักปลอดภัย ก็บรรยากาศที่นั่นดีอยู่ครับ เดี๋ยวแอดมินจะแชร์ไปหน้าเพจ กาดกองต้า นี่เราเดินมาได้ครึ่งทางแล้วครับ ก็ยินดีต้อนรับเนาะ นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัด เสาร์อาทิตย์นี้ แอดมินรับสายเยอะมาก ถนนคนเดินกาดกองต้าเปิดไหมเนี่ยครับ เปิดครับ เปิดแล้วก็เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ วันอื่นยังไม่เปิด มีอีกหลายซอยนะครับ ไว้แอดมินมาอัปเดตเพิ่มเติม วันนี้ขออนุญาต ไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ